เอาวันนี้มาประชุมสัมมนาในการประเมินผลสัมฤทธิ์ในการบริหารจัดการของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด ทุกจังหวัดในภาคหนึ่ง
ค่ะเป็นเป็นโครงการที่เราได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาที่นี่นะคะ ก็คือจะมีอาจารย์จากมหาลัย มาเขาเรียกมาสัมภาษณ์สัมภาษณ์คือขั้นตอนการทำงาน โครงการที่เราได้รับได้รับสนับสนุนมาทั้งเรื่องของการดำเนินงานปัญหาอุปสรรค ผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินโครงการ ก็คืออาจารย์เขาจะสอบถาม แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่ทำให้เราได้มาเจอ แล้วก็มา present งานที่เราได้สัมภาษณ์ให้อาจารย์เอ้ยที่อาจารย์สัมภาษณ์ไปอะค่ะ ก็คือได้มา present ทำให้เราได้รู้ว่าเหมือนการที่เราทำโครงการเนี่ย มันต้องมีวัตถุประสงค์ มีผลสัมฤทธิ์แล้วก็มีเขาคืออะไรนะคะ คือให้มันสอดคล้องกัน ก็เบื้องต้นของจังหวัดสระแก้วเราก็ได้ทำการ present ไปแล้ว ก็มีข้อแนะนำจากอาจารย์ของคณะอนุกรรมการที่เขาดูแลโครงการของกองทุนเนี้ยเนี้ยอยู่อะค่ะ ให้คำแนะนำแล้วก็ชี้แนะ กับเรามาเบื้องต้น
ในตัวโครงการนี้เองครับทางสมาคมจังหวัดมองว่าดีไม่ดียังไงบ้างครับ
เอ่อ
ขอเรียนเรียนอย่างนี้นะครับว่าในโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่ทางกองทุนได้ติดตามผลการดำเนินงานของแต่ละสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด ก็สืบเนื่องมาจากทางกองทุนเนี่ย ได้ให้งบประมาณให้ข้อมูลอะไรต่างๆเพื่อที่จะให้ทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดได้ดำเนินการตาม รูปแบบของกองทุน นะครับ เป็นเรื่องที่ดี